หลังจากที่เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วนะครับสดน้ำสดท้าเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้ว่าคอจะแห้งคอแห้งเป็นป้งแม่ชมยงก็น้ำกินที่ไม่ให้ทักหยดหนึ่งเลยหนังมองหน้าเราอย่างเดียวน้องมาหน้าเรา
ยศเดียวไม่หาย หายถังแก้วนู่นนะอย่างถังกา
เพราะฉะนั้นที่อื่นก็อาจจะกินน้ำโถมกับระนองที่เรากินน้ำใบชาหรือว่าน้ำแต่บุ้ย
อืม อืมที่ไหนกินน้ำทอม
ไม่รู้เด็กๆวัยรุ่นชอบกันน้ำโถม
<laughs> ค่ะ
นะครับแต่ว่าบ้านเรานี่ถ้าวันน้ำโถมไม่ได้พ้นได้แต่นั่งกินน้ำโถมแล้วมานั่งทำรายการตาเชือนอยู่นึง
ตาเชือนลอยเลย
ขนาดไม่กินน้ำโถมบางที่ก็ยังเชื่อ
ก็ยังเชือนอยู่ <laughs> ค่ะ
เพราะว่าว่าเราเมาน้ำโถมมาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไปนะครับกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านระนองแชนเนลจานชม IPM ช่องช่วงร้อยยี่สิบหกนะครับข่าวต่อไปก็เป็นข่าวเรื่องของวิทยาลัยชุมชนระนองเขารับการประเมินคุณภาพวิทยาลัยจากหน่วยงานภายนอกหรือว่าซ่อมอซ่อ
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้หน่วยงานทางการศึกษาไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวิทยาลัยสำนักงานเขตพื้นที่อะไรต่างๆเขาต้องมีการประเมินคุณภาพนะครับจากภายนอกเขามีการคุณภาพประเมินคุณภาพภายในภายนอกแล้วก็ต้องแลว่าผ่านไม่ผ่านทำไม่ผ่านต้องประเมินรอบไหม
อืม อืมอืมค่ะ
นะครับซึ่งบางครั้งบางคราวแทนที่ว่าคุณครูจะเอาเวลาช่วงนั้นไปสอนเด็กๆต้องมาเตรียมในเรื่องของการประเมินก็เลยมีข่าวว่าเขาจะยุบในเรื่องของการประเมินโดยหน่วยงานซ่อมอซ่อในถุงไปสักที่
ทุ่มเลยเหรอ
นะครับเพราะว่าให้ครูได้มีหน้าที่ในเรื่องของการสอนเด็กๆให้ความรู้กับเด็กๆอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
นี่ครูบางคนหัวที่มั่วตำกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ
ไม่ใช่ซ่อนเนื่อยใช่ไหมมาประเมินนี่
มาที่นั่งหนังทำบ้าประเมินในสมชนู่นนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการพูดแนวทางว่าต่อไปในเรื่องของการประเมินอาจจะมีการยกเลิกแต่ว่าจะไม่รู้ขึ้นแล้วแหละเพราะพอเปลี่ยนนโยบายที่เปลี่ยนรัฐมนตรีศึกษาที่ก็เปลี่ยนนโยบายที่เมื่อกับเรื่องของการศึกษาตรงนี้เขาจะมีการเปลี่ยนนโยบายเรื่องของการศึกษาไม่เราเลย
<laughs> ค่ะ อืมค่ะ อืม
เวียนหัวเวียนตาอะไรตาวางกันเลย มาถึงเรื่องของสำนักงานรับรองมาตรฐานแล้วก็ประเมินคุณภาพการศึกษาเข้าทำการประเมินคุณภาพวิทยาลัยชุมชนรอบที่สามนี่ไม่ความมานี่แหละรอบนี้รอบสามแล้ว
อืม แสดงว่าหนึ่งซองไม่ผ่านต้องมาประเมินไม่รอบซ้ำ
ไม่ผ่าน ครับประเมินไม่รอบสามเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมากับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่วิทยาลัยชุมชนระนองกับสำนักงานรับรองมาตรฐานและก็ประเมินคุณภาพการศึกษาได้เข้าทำการประเมินคุณภาพภายนอกเป็นการประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อตรวจสอบคุณภาพของวิทยาลัยชุมชนระนองโดยหน่วยงานหรือบุคคลภายนอกสถานศึกษาเพื่อมุ่งให้มีการพัฒนาคุณภาพและก็มาตรฐานการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนให้ดีขึ้นซึ่งเริ่มต้นจากการที่วิทยาลัยชุมชนระนองมีระบบการประกันคุณภาพภายในเพื่อวางแผนพัฒนาปรับปรุงคุณภาพมีการกำกับติดตามคุณภาพตนเองก่อนต่อจากนั้นจึงรับการประเมินภายนอกโดยสมศ ซึ่งการประเมินคุณภาพภายในและก็การประเมินคุณภาพภายนอกก็จะมีความสอดคล้องและก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะต่างก็มุ่งมาสู่มาตรฐานหรือว่าคุณภาพที่คาดหวังให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียน ทางด้านสำนักงานสมศครับก็ได้กำหนดการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่สามของวิทยาลัยชุมชนโดยกำหนดตัวบ่งชี้จำนวนสิบหกตัวบ่งชี้ซึ่งครอบคลุมทั้งสี่มาตรฐานตามที่กฎกระทรวงกำหนดโดยแบ่งเป็นสามกลุ่มตัวบ่งชี้ก็ได้แก่กลุ่มตัวบ่งชี้พื้นฐานจำนวนสิบสองตัวบ่งชี้กลุ่มตัวบ่งชี้อัตลักษณ์กลุ่มตัวจำนวนสามตัวบ่งชี้แล้วกลุ่มตัวบ่งชี้มาตรการมาตรการส่งเสริมจำนวนหนึ่งตัวบ่งชี้รู้สึกว่าบ่งบ่งเหลือเกินไม่ร่วมรวมได้บ่งน้องที่ ในส่วนของวิทยาลัยชุมชนระนองนะครับก็ได้มีผลการดำเนินงานที่ครอบคลุมทั้งสิบหกตัวบ่งชี้รวมรับการประเมินตามคู่มือการประกันคุณภาพภายนอกรอบสามเพื่อรับรองมาตรฐานการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนระนอง รวมทั้งบุคลากรของวิทยาลัยชุมชนระนอง
การดูแลสุขภาพแบบพึ่งตนตามหลักแพทย์ทางเลือกวิถีธรรม การพัฒนาบุคลิกภาพสู่ความสำเร็จ หลักสูตรสุขภาพชุมชน การพัฒนาอาชีพในชุมชน และอื่นๆ ซึ่งในการดำเนินการมีทั้งดำเนินการโดยกลุ่มผู้เรียนอิสระที่เดินมาสมัครเรียนด้วยตนเอง และการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในจังหวัด ค่าสมัคร
สำหรับการประเมินของสมศในครั้งนี้กับคาดว่าจะมีส่วนช่วยให้เกิดการพัฒนาปรับปรุงให้วิทยาลัยชุมชนมีความเข้มแข็งที่สามารถปฏิบัติงานตามพันธกิจของวิทยาลัยแล้วก็นำไปสู่การสร้างชุมชนให้เข้มแข็งแล้วก็พึ่งตนเองได้ต่อไปนั่นนะครับขอบคุณโชชิงชัยอัครชัยเอกพันธ์พงศ์ประธานคณะนายกสมาคมนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนระนอง
ค่ะ อืม
นอกจากจะทำหน้าที่นายกเนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวของระนอง channel กันด้วยแต่ว่านั่นแหละไปตรงไหนเคลื่อนคล้ากันตรงนั้นเลยวันก่อนไปหาจดแป้งก็ไปทำแก้วก็แตก
ค่ะ ทำแก้วหัวแตก
เออจ่อเรานี่ไม่ได้จ่อเรา
<laughs> ค่ะ
ดนนี่จ่อเราไปจ่อเรา
อืม
นะครับนั่นคือเรื่องกงวชชก็รับการ ประเมินคุณภาพจากหน่วยงานภายนอกหรือว่าสมศ
ค่ะ
อัน
มาดูเรื่องต่อไปกันบ้างภัยแรงยังไม่จบอืม
ครับ ภัยแล้งยังไม่จบกับปัญหาเรื่องของภัยแล้งอย่างที่บอกไปว่าจังหวัดระนองตัวนี้ไล่พื้นที่ที่ประสบปัญหากับภัยแล้งหน่วยงานในพื้นที่ไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีหรือว่าไม่เพียงพอ
ไม่จบ ค่ะ อืม หลายหน่วยงานก็ต้องมาช่วยกัน
อ่าเพราะฉะนั้นไล่หน่วยงานจึงบูรณาการเขาใช้คำว่าบูรณาการ
อืมค่ะ
เออรวมกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต
อบตอบตมีกันนะซึ่งในอบจเขาก็มีการเตรียมความพร้อม
อบต อบจ อ่า อบตย่อมาจากไหนน้อง
องค์การบริหารส่วนตำบล
พิษอำเภอเบตง อ่ะเขาก็บาดช่วยเหลืออ่าอบจ
<laughs> ซึ่งเอาอบจ ค่ะ นะคะก็เตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่จะประสบภัยแล้งตลอดทางเดือนเมษายนนี้นะคะอบจระนองหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองก็มีการตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือประชาชนประสบภัยแล้ง
ครับ อืม ครับ
ยำชุมชนได้คาดน้ำติดต่อขอรับการช่วยเหลือได้ที่อบจ.ระนองนะคะนายคงกฤษชัดมาลีรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะก็ได้เปิดเผยกับทางทีมงาน
ครับ
Channel นะคะว่าจากการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองได้มีการประชุมร่วมกับทางจังหวัดระนองในการเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งของจังหวัดระนองทางจังหวัดระนองก็ได้ให้นโยบายว่าไม่ต้องรอให้จังหวัดประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้งแต่ว่าทุกฝ่ายเนี่ยสามารถเตรียมพร้อมเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ในทันทีในเบื้องต้นซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองขณะนี้ก็ได้ตระหนักถึงปัญหานี้แล้วก็คาดว่าปีนี้น่าจะมีการขาดแคลนน้ำแล้วก็ภัยแล้งรุนแรงจึงได้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเพื่อช่วยเหลือภัยแล้งขึ้นโดยเบื้องต้นมาตรการที่เตรียมช่วยเหลือประชาชนคือการจัดหารถน้ำเพื่อแจกจ่ายน้ำให้เพียงพอในช่วงหน้าแล้งนะคะ
ครับ อืม แก้ปัญหาภัยแล้ง ครับ อืม ครับ ครับ มากขึ้น ใช่ อืม ครับ
โดยทางอบจ.เองเนี่ยมีรถน้ำอยู่สามคันแต่คาดว่าไม่น่าจะเพียงพอจึงมีการเตรียมจัดจ้างภาคเอกชนเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึง
ครับ ใช่ อืม ครับ
สำหรับในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำก็มาประสานได้นะคะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองหรือว่าแจ้งไปทางช่องทาง
ครับ
โซเชียลของอบจ.อย่างเช่นเว็บไซต์
เว็บไซต์
หรือว่า Facebook
Facebook
นะคะทางอบจ.
อืม
ระนองก็จะได้จัดเตรียมน้ำไปช่วยเหลือซึ่งในแต่ละหมู่บ้านหรือว่าชุมชนก็ขอให้เตรียมจุดกลาง
ครับ อ่า จุดกลางในการรับน้ำ
อ่า ใช่ถูกต้องนะคะ
อืมเพราะว่าบางที่รถเข้าไปไม่ถึงก็มาจัดจุดกลางไว้จุดตรงกลางมามารับน้ำ
อืม เพื่อมาแจกจ่ายกันจะสะดวกมากกว่าด้วยพี่น้องประชาชนแต่ละบ้านก็ให้เตรียมภาชนะที่จะใส่น้ำไว้เพื่อความสะดวกในการให้บริการกับประชาชนในอย่างทั่วถึงเพราะว่าอบจ.ระนองต้องดูแลทางจังหวัดแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คงเป็นพื้นที่อำเภอเมืองก่อนเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นก็จะมีการช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดขาดแคลนน้ำไม่พอเนี่ยอบจ.
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ระนองก็ยินดีให้ความช่วยเหลือเพราะว่าเตรียมการรองรับเอาไว้แล้วค่ะ
ครับไปฟังเสียงนายกอบจกันว่าเขามีแนวทางในการช่วยเหลือปัญหาภัยแล้งกับพี่น้องชาวจังหวัดระนองพันธุ์พรือครับ
ผันพืช ค่ะ
ครับก็สอบถามท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับคุณธงกฤษฉัตรมาลีรัตน์ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือในกรณีเกิดภัยแล้งกับประชาชนว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
ครับ ครับครับกราบสวัสดีท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดระนองนะครับท่านคุณโอพลชัยนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวจังหวัดระนองทุกท่านนะครับก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับในในส่วนนี้เราก็ได้ ได้เข้าร่วมประชุมกับจังหวัดระนองนะครับในส่วนนี้ทางผู้ว่าจังหวัดระนองก็ท่านได้ประกาศไว้ว่าในส่วนของการให้ความช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองนี้ไม่ต้องให้ทางจังหวัดประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศภัยแล้งได้ขอให้ท้องถิ่นเป็นผู้ดำเนินการได้เลยในส่วนของเบื้องต้นแล้วพอกับผมได้นำเรียนกับท่านผู้ว่าท่านผู้ว่า ก็ได้นำเสนอมาว่าให้จังหวัดหรือให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองสามารถ ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในภาคเบื้องต้นก่อนได้เลย ผมก็นำกับนำเรื่องนี้กลับมาปรึกษาหารือกับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะครับ ก็ปรึกษาหารือกันว่าเราจะใช้มาตรการอย่างไรที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองได้ ก็คือเรื่องภาวะการขาดแคลนน้ำในช่วงนี้นะครับ เพราะคิดว่าปีนี้มันจะเกิดภัยแล้งนะครับ แล้งมากเลยนะครับ ในส่วนของเราก็ตั้งศูนย์ภัยพิบัตินะครับ ให้ความช่วยเหลือในลักษณะเบื้องต้นก็คือ ตอนนี้เราก็วางแผนเกี่ยวกับการจัดหานะครับรถน้ำนะครับ เพื่อช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ขาดแคลนเรื่องน้ำ แล้วก็มีน้ำที่ว่าไปไปไม่ถึงนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะจะจ้างผู้รับเหมานะครับ ในภาคของเอกชนนะครับ มาช่วยช่วยบริการรถน้ำในส่วนนี้นะครับ ก็ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนี่มีรถน้ำอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่เพียงพอนะครับ ก็มีอยู่แค่สามคัน ในสามคันนี้ก็ลงออกนอกพื้นที่นะครับ ช่วยเหลือมาเบื้องต้นแล้ว แต่ในส่วนของผมนี่ก็ได้มาสำรวจพื้นที่แล้ว ก็ยังขาดแคลนอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ได้นำเรียนกับผู้บริหารในหลายท่านแล้ว แล้วก็ปรึกษาหารือกัน ก็คิดว่าคงจะต้องนะครับ ใช้ลักษณะของการจ้างเหมารถน้ำของภาคเอกชน เพื่อมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองในเบื้องต้นก่อนในส่วนนี้ครับผม
ครับ
ในส่วนนี้เรามีข้อมูลอยู่เบื้องต้นก็คือรถน้ำของอบจ.แล้วก็ไปไปช่วยเหลือในเบื้องต้นตามจุดต่างๆอยู่แล้วที่มีอยู่นะครับ
ครับ
แต่ก็ไม่เพียงพอนะครับ ในส่วนที่เราจะดำเนินการต่อไปก็คือการจัดหารถน้ำภาคเอกชนก็อยากฝากวิงวอนพ่อแม่พี่น้องช่วยแจ้งเข้ามาที่อบจ.นะครับหรือผ่านทางสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรก็ได้นะครับ
อืม อืม ครับ
ว่าท่านมีปัญหาขาดแคลนน้ำในจุดไหนบ้าง แล้วก็ในส่วนของชุมชนตรงนั้น มีที่พอที่จะมีที่ภาชนะรองรับ
อืม
นะครับ ในการที่จะให้รถน้ำของอบจ.เข้าไปดูแลนะครับ
อืม
เอาน้ำไปไปไปลงตรงพื้นที่นั้น เพราะว่าต้องยอมรับอยู่อย่างนึงว่าคือเราเราเราต้องไปดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทั้งจังหวัด
ครับ
ในส่วนเบื้องต้นก็คือก็ขอความร่วมมือจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองช่วยแจ้งส่วนที่ขาดแคลนน้ำ แล้วก็จุดที่เราจะเอารถเอารถน้ำไป
อืม
ไปจอดนะครับ เป็นเป็นที่ระบายน้ำนะครับขอจุดจุดตามจุดจุดต่างๆ
ครับ ครับ
หรือจุดใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ เพื่อจะได้ให้ทั่วถึงกัน
อืม
นะครับ ของของทั้งจังหวัดครับผม
หมายความว่า ก็คือมีจุดให้บริการ แล้วก็รบกวนให้ประชาชนนำภาชนะไปบรรจุน้ำเพื่อถ่าย
ครับ
ถ่ายน้ำเข้าไปที่บ้านท่านอีกครั้งหนึ่ง
ถ่ายน้ำ ครับผมครับครับในส่วนนั้น
นะครับ
หรือถ้าว่ามีมีศาลาประชาคมหรืออาคารอเนกประสงค์ของท้องถิ่นนั้นนะครับ
อืม ครับ
ท้องถิ่นนั้นๆ
อืม
ก็ช่วยแจ้งมาแล้วครับ แล้วก็รวบรวมนะครับ ภาชนะใส่น้ำหรืออะไรไว้ตรงในส่วนนั้น แล้วเราก็จะมีรถน้ำของเรา
อืม
นะครับ วิ่งไปถ่ายหรือระบายน้ำในเวลาที่เรากำหนดไว้
อืม ครับ
นะครับ ในส่วนเบื้องต้นตอนนี้ผมก็ ก็คงจะต้องดำเนินการนะครับตอนในส่วนนี้ก็ปรึกษาทางข้าราชการอบจ.แล้วก็คงจะรีบดำเนินการให้ให้ทัน
ครับ ครับ
นะครับก็คือให้รถน้ำได้มีวิ่งถึงเดือนเมษายน
ฮะ
นะครับถึงถึงปลายสิ้นเดือนเมษาครับผม
ในที่ท่านพูดทั้งหมดนี้หมายถึงรวมทั้งจังหวัดด้วยฮะ
คือตอนนี้ในเบื้องต้นนี้เรายังไม่ทราบข้อมูลจากอำเภอนอกนะครับแต่ในเบื้องต้นนี้ในเมื่อเราอยู่ที่อำเภอเมืองผมก็จะขอดูแลทางอำเภอเมืองสักระยะหนึ่งถ้าอำเภอรอบนอกเราจะขอแจ้งให้สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดให้ไปเช็คข้อมูลกับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอต่างๆว่ามีความเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหนครับ
ฮะ ครับ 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 อืม อืมแล้วก็จะคงจะได้หาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปไม่ได้ข้อมูลแล้ว
ครับ ใช่ครับครับผมครับครับผม
ต้องขอขอบพระคุณสำหรับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนายคงกฤษชัดมาริรักษ์ที่ได้เห็นความสำคัญถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและก็ตอนนี้ครับพี่น้องประชาชนสบายใจได้ว่าอบจ.เขาเตรียมความพร้อมในเรื่องของรถน้ำเพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องในยามที่ประสบปัญหาภัยแล้งสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องต้องใช้น้ำอย่างประหยัดกันด้วย
ค่ะ อืม อืมแล้วก็ต้องรู้จักใช้น้ำอืม
นะครับ แล้วก็ย้ำอ่าต้องรู้จักใช้น้ำกันอย่างประหยัดและก็ที่สำคัญในเรื่องของการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพี่น้องจำไว้วันนี้นะครับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าธรรมชาติเราสูญสลายหายไป
อืม อืม
นะครับไม้ต้นไม้ไม่มีเหลือแต่ตอ
อืมต้นน้ำก็เลยไม่มีกัน
นะครับ ต้นน้ำไม่มีทุกบุกรุกทุกทำลายถ้าใครไปเห็นภาพที่พี่น้องเขาไปบุกรุกทำลายป่าต้นน้ำลำธารเลย
ค่ะ
หนังน้ำตาเลยใจให้กับต้นไม้แต่ละต้นกว่าจะเจริญเติบโตใช้ระยะเวลานาน
ใจให้นะใช่ค่ะ อู้ใช้เวลาเป็นร้อยปีก็มีนะคะ
ครับ แล้วก็กว่าที่จะซึมซับน้ำมีอากาศดีเราหายใจ
อืม
แต่ว่าการทำลายเพียงแค่สี่ห้านาทีใช้เครื่องเลยพรูตุ่มพรูตุ่มหมดเลยเพราะฉะนั้นป่าไม้ซึ่งเป็นฟองน้ำธรรมชาติพอมันหมดไปการเก็บกับน้ำหน้าที่ของเขาก็เลยทำไม่ได้
แป๊บเดียว อืมหมดเลย อืมค่ะ
นะครับน้ำมันก็เลยไหลลงไปหมดเลย
อืม
นะครับเมื่อก่อนครับต้นไม้มีความเขียวชอุ่มระนองเรานี่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่า
อืม ค่ะ
ฝนตกตลอดทั้งปีเป็ดฝนเป็ดแดดซี่น้ำไม่เคยท่วม
น้ำไม่ท่วมกันนาน
น้ำไม่ท่วมน้ำไม่แรง
ใช่
น้ำตกเง่านะครับเดือนเมษายนสวยตลอดซกกับแต่ว่าปัจจุบันนี้แค่เดือนธันวาคมไม่น้องเห็นแต่หิน
สวยทั้งปี อืม แรง
นะครับ
<laughs> มีน้อย
น้ำน้อย
อืมนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นรวมและสิ่งที่สำคัญใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงของภัยแล้งอย่าไปเที่ยวปลูกข้าวปลูกต้นไม้ปลูกไร่ทำสวนอะไรที่ใช้น้ำเยอะๆนะครับผมไม่พอ
อืม อืม นะ
นะครับผมก็ยังต้องใช้อยู่เหมือนกันว่าภัยแล้งปีนี้นี่หน่วยงานต่างๆจะไปเอาน้ำจากไหนมา
อืม
นู่นในบ้านผมถอยที่มาเราก็ขุดบ่อลูกกี่สิบบ่อบ้านเราบ่อน้ำแห้งมันบ้านเผื่อนบ่อหนึ่งเขาขายน้ำมัน
อืม <laughs>
บ้านเราคนรู้ก็จะลงบ่อบ่อเผื่อนปีนนะครับก็ควักตาม
อืมเขาน่าจะมีเขาน่าจะมีที่รับน้ำอยู่นะคะพูดถึงเรื่องภัยแล้งนี่ต้องฟ้าถึงสงกรานต์ด้วยนะ
เออก็ต้องมีมาตรการก็ฝากทำ ชายสงกรานต์
ใช้น้ำกันอืม
แต่ปีนี้น้ำก็คงลำบากนี่แหละ
อืม
นะครับเพราะว่าน้ำแรงแต่ก็พยายามพยายามใช้น้ำอย่างประหยัดที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
มาถึงเรื่องของ การเสียภาษีนะครับการทำหน้าที่พลเมืองที่ดีตามรัฐธรรมนูญ นะครับหน้าที่พลเมืองเราต้องเสียภาษี
ค่ะ ให้ถูกต้อง
นะครับเมื่ออย่างเรานี่ก็คือพงดเก้าหนึ่ง
ค่ะ
นะครับปิดพอผมนี่เรายืนทางอินเทอร์เน็ตเราไม่ต้องไปมุ่งไปมั่ว
อืมสะดวกนะเดี๋ยวนี้นะ
กูค่อยยืนมาตั้งแต่ต้นเลยเราไม่ต้องไปมั่วกับกูนี่นี่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
อืม เห็นว่าคนแน่นเลยใช่ไหม
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการยื่นภาษีปรากฏว่าที่สำนักงานสรรพากรเขตพื้นที่ระนองโอ้ยเน้นอัดอัดนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ออนไลน์ให้ใช้ใช้ยื่นภาษีออนไลน์นะครับทางคอมพิวเตอร์แต่ท่านสรรพากรที่เคารพครับปีนี้ผมยื่นไปแล้วแต่ว่าต้องเสียเพิ่มช่วงผันเนื้อนุ่งไม่ได้ไปเสียที่อย่าปรับก็นั่นเดี๋ยวค่อยปรับต่อเช้า
ค่ะ ค่ะ อืม เออนะค่อยว่ากัน
วันนี้ตั้งไม่
อ๋อจะไม่มีตังค์ใช่ไหม
ไม่มีตั้งเสียที่แต่ว่าเขาให้พ้นได้นั่น
อืมโอ้เหรอเพิ่งทราบ
เขาให้พ้นได้สมมติว่าใครที่มีหน้าที่ต้องเสียเพิ่มบางคนเสียเป็นหมื่นนะครับแต่ว่าไปเสียทีเดียวไม่ตั้งไหม
ค่ะ อืม อาจจะไม่มีตังค์เนาะ
ครับเขาก็เลยให้พ้นได้อนุญาตให้ผลได้เป็นงวดงวดเอ้สรรพากรใจดีครับ
อืม เออถือว่าดีถือว่าดี ค่ะทีมข่าวระนอง channel นะคะก็ได้เดินทางไปเก็บบรรยากาศผู้เดินทางที่มาเสียภาษีประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ระนองวันสุดท้ายก็คือวันที่หนึ่งเมษายนหลังที่มีกำหนดให้ผู้ที่มีเงินได้เข้ายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงดเก้าศูนย์แล้วก็เก้าหนึ่ง
เข้ายืนแบบอ่า เก้าหนึ่ง
นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะจนถึงวันที่หนึ่งเมษายน
ครับ นั่นแหละ
เมื่อวานวันสุดท้ายบรรยากาศก็ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยผู้คนที่พากันลังไล่
ครับเขาว่ายืนตั้งแต่หนึ่งมกราคม
ก็คนไทยวันสุดท้ายสำคัญที่สุดนะคะ
วันสุดท้าย ที่จริงเรายืนแบบทางอินเทอร์เน็ตง่ายที่สุดสะดวก
ง่ายที่สุดนะสะดวกด้วยนะคะทางด้านนายวิชิตกุลสุวนาสรรพากรพื้นที่ระนองก็ได้บอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยสรรพากรจะเปิดให้ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีพงดเก้าศูนย์หรือเก้าหนึ่งเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึง
ครับ ครับ ครับ
สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปีแต่ว่าจากปีนี้เนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมตรงกับวันหยุดราชการก็เลยขยายเวลามาจนถึงวันที่หนึ่งเมษายน
อืม อืม ครับ
และก็ได้ให้คำแนะนำด้วยค่ะว่าหากยื่นแบบชำระภาษีที่สำนักงานเนี่ยถ้าไม่ทันก็ให้ยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตเหมือนที่คุณสรายุทธบอก
อินเทอร์เน็ตง่าย นะครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ใส่
ค่ะ
password คือวันเดือนปีเกิดของเรานี่แหละ
อืมอืมอืมสะดวกว่า
เพิ่มชุนเข้าไปดูแลแต่เรานะครับพอไปปุ๊บคุณจะมีหน้าที่กรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จสับเรียบร้อยเลย
อืมค่ะ อืมเป็นอะไรที่รวดเร็วนะคะ
นะครับ รวดเร็ว นะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ทาง ระนองแชนแนลนะครับที่มาติดต่อราชการที่สำนักงานสรรพากร พื้นที่สาขาเมืองระนองที่ซึ่งวันนี้กิจกรรมวันนี้ ในสำนักงานสรรพากรพื้นที่ระนองนะครับก็ เป็นการยื่นแบบถ้ามายื่นแบบกระดาษสำหรับการยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับประจำปีภาษี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งวันนี้กำหนดสุดท้ายหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับก็มียื่นแบบภงดเก้าสิบแล้วก็ภงดเก้าสิบเอ็ดนะครับ ตรงนี้สำหรับการยื่นแบบภงดเก้าสิบเอ็ดก็สำหรับผู้ที่มีเงินได้ประเภทเงินเดือน ค่าจ้างประเภทเดียวนะครับก็มายื่นแบบภงดเก้าสิบเอ็ดนะครับ สำหรับผู้มีเงินได้อื่นๆนะ ก็จะยื่น แบบภงดเก้าสิบนะครับต้องมีเงินได้ต่างๆนอกจากเงินเดือนรวมหรือรวมทั้งเงินเดือนด้วยก็รวมก็ได้เงินอีกนะครับก็มายื่นแบบภงดเก้าสิบนะครับ ก็ระยะเวลาการยื่นและแบบกระดาษก็บอกเมื่อกี้วันสุดท้ายคือวันนี้วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่จริงก็วันสุดท้ายจะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาของทุกๆปีแต่บังเอิญว่าวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นวันหยุดราชการนะก็ขยายมาให้อีกหนึ่งวันเป็นวันนี้นะครับแต่ถ้าสำหรับผู้ที่จะยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งกรมสรรพากรให้บริการนะประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง ก็สามารถยื่นได้ในวันสุดท้ายภายในวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้นะครับก็ขอเชิญชวน ให้ประชาชนผู้มีหน้าที่เสียภาษีทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบภงดเก้าสิบเก้าเอ็ดก็สามารถยื่นแบบได้ทางอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรที่ ดับเบิลยู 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 นะ ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ในกรณีที่มายื่นไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อถ้าถ้ายื่นไม่ทันตรงนี้ทางกฎหมายก็มีมีบทลงโทษนะครับทั้ง ทางแพ่งทางอาญาทั้งว่ามีภาระภาษีต้องเสียถ้าเกิดว่ายื่นไม่ทันภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็ ทางอาญาก็จะมีโทษปรับ สูงสุดปรับไม่เกิน สองพัน บาท นะครับ แต่ถ้ามายื่น เร็วขึ้นหน่อยนะครับก็อาจจะมีการ ปรับลดค่าปรับให้ตามเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนดนอกจากทางอาญาแล้วก็ จะมีต้องรับผิดทางแพ่ง ถ้ามีภาษีชำระก็จะคิด เงินเพิ่มตามทั่วไปก็คิดดอกเบี้ย ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนของตัวภาษีที่ต้องชำระนะครับ
ฝากฝากถึงประชาชน
ฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชน
ก็จะฝากให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะใน <coughs> ผู้เสียภาษีนะครับที่มีภาระหน้าที่ต้องมายื่นแบบภงดเก้าศูนย์เก้าเอ็ดที่สรรพากรพื้นที่ระนองเนี่ยก็อยากคนไหนที่ยื่นไม่ทันในวันนี้ก็สามารถที่จะยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งกรมสรรพากรก็หวังว่าอยากจะให้ ผู้เสียภาษีทุกท่านเนี่ย เข้าสู่ระบบสากลให้ยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตให้หมดเลยนะครับเหมือนเหมือนกับ ประเทศที่เขาเจริญแล้วก็ก็ฝากไปด้วยนะนอกจากจะยื่นแบบพอภงดเก้าศูนย์เก้าเอ็ดแล้วก็อยากให้ยื่นแบบ ภาษีประเภทอื่นด้วยเช่นพอพอพอสามศูนย์ต้องยื่นประจำเดือนอ่าก็ยื่นทางอินเทอร์เน็ตได้ซึ่งเราบริการให้ทุกแบบนะครับติดต่อได้ที่ดูรายละเอียดสาระสำคัญนะที่สอบถามได้ที่หน่วยงานสรรพากรทุกแห่งนะครับ โดยเฉพาะเข้าไป search หา เว็บไซต์กรมสรรพากรนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นี้นะครับ
นอกจากนั้นแล้ว นะครับเจ้าหน้าที่สรรพากรก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาตอนนี้สรรพากรมีการประกวดสำนักงานบริการขวัญใจประชาชน
อืมค่ะ
นะครับขึ้นบนสรรพากรตึงยิ้มเย้มแจ่มใสให้เราขึ้นบนสรรพากรตึงนามันตุกตีกวักตัง เสียภาษีนะครับ
ความรู้สึกมันต่างกันไง
ซึ่งก็มีการประกวดกันทั่วประเทศตอนนี้สรรพากรพื้นที่ระนองก็มีการเริ่มต้นตั้งแต่สรรพากรพื้นที่สาขาเมืองระนองนะครับทยอยพัฒนาสู่ออกพื้นที่สาขากระเปอและอุนกระบุรีเพื่อเน้นการพัฒนาบุคลากรของสรรพากรให้มีจิตบริการรวมถึงจะมีการประเมินเจ้าหน้าที่จากผู้มารับบริการทางสรรพากรดังนั้นก็ให้ผู้มารับบริการจากสรรพากรช่วยตีช่วยชมนะครับด้านบริการนะครับทางเจ้าหน้าที่ของสรรพากรกันด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ไปเสียภาษีที่
นี่เขาบอกทุกปรับด้วยทุกปรับด้วย
พอหมดเขตแล้ว ปรับมาเชื่อได้ไหมผมมาทุกปรับอยู่เลยผมบอกบอกได้เลยว่าตังไม่มี
ก็บอกว่าสำหรับผู้ที่ยืนแบบพ้นเวลาจากวันที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยนะก็
ครับ อืมปรับร้อยละเท่าไร
จะต้องมีการรับบทโทษทางกฎหมายคือปรับโดยเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินภาษีที่ต้องชำระแล้วก็
ผมมาอย่างชงเส้เหมือนกันถ้าเขาไปเชื่อแล้วไม่น่าปรับ
ปรับ ปรับทางอาญาด้วย สองพัน บาทไม่เกิน
เขาไปเชื่อแล้วไม่น่าปรับเลยเพราะว่าไอ้ที่จะไปเชื่อมแทบจะไม่มีอยู่เลยยังไม่ครับรับเข้ามาแล้ว
อืม อันนี้เขาเป็นเป็นเรื่องของกฎหมาย
เป็นกฎนะครับไม่บางครั้งบางคราวเราอยากเชื่อเลยแต่ว่า
ค่ะแต่ไม่มีตังค์
ขนาดตังเสียภาษีปกติยังไม่ค่อยมีไม่ค่อยพอเลยกินแต่ละเดือนนะครับก้องก็แพงขึ้นทุกวันภาษีที่ทำภาษีชนภาษีสังคมก็มี
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ๋ออันนั้น
นะครับตามว่าภาษีแต่ละบาททุกสตางค์จังหวัดระนองเรานี่ไอ้ภาษีนี่พูดถึงลำดับต้นๆของประเทศ
ค่ะ
เอามาพัฒนาระนองมั้งตานะครับนี่ไปแต่ฝ่ายอื่นเพ่ระนองเราแห้งเหี่ยวเชี่ยวอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเอามาพัฒนาระนองบ้านป้มมั่งเอาภาษีชาวระนองไปเลยมาพัฒนามั่งจะได้ยอมเสียกันบายบาย
อืม อืมถึงเวลาซื้อของก็ต้องซื้อในจังหวัดจะไปซื้อนอกจังหวัดจะได้มีภาษีในหมุนเวียนนะคะ
เอ อ นั่นแหละ และก็ที่สำคัญนะครับผู้ที่มีหน้าที่ทุกๆคนอย่าลืมไปเสียภาษี
ค่ะ
ผมนี่ก็ต้องไปเสียภาษีแต่ว่าไม่ตัง
อืมก็ไปพ้นไปพ้น
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องยอมทุบรับเลยนะครับยอมทุบรับเพราะว่าแต่ว่าแต่ว่าไปเสียไม่ทัน
ค่ะ ไม่ทัน
นะครับเพราะงานก็ยุ่งเสียไม่ทันเพราะฉะนั้นก็ต้องทุบรับไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีหน้าที่เสียภาษีแค่แค่ไปแค่ไปเสียภาษีก็เสีย
อืมอืม อืมค่ะ
นะครับพอดีเวลาหมดหมดเวลาแล้ว
จะไปเสียภาษีใช่ไหมอ่าไปเสียภาษีค่ะอ่าไปภาษี
นะครับ ไปเสียภาษีเลยแค่ไป นะครับเดี๋ยวทุบรับลาวนะครับจากลากันไปก่อนพบกับรายการลาวข้าวชาวบ้านกันไม่ในช่วงต่อไปนะครับก็ได้รับความขอบคุณจากผมจรายุทธชุติวงศ์
ค่ะ ค่ะและดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะ
สวัสดีครับ
ปฏิวัติการรับชม tv ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า